Oh, hell no! お前はもう死んでいる。
เฮ้ย โดน แย่แล้วเพื่อนเราเป็นไอ้ขี้หลอยครับผม <laughs> รอแป๊บหนึ่งพ่อหนุ่ม
Surprise!
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคย ก็วันนี้อยู่กับ Mobile Suit Gundam Battle Operation 2นะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยฮะ คือวันนี้ลงคลิปช้าไปนิดนึง ไม่ใช่เพราะอะไร คือไปปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เนาะ <laughs> ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงตอนเย็นนะเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับผมก็จะพยายามลงให้ไวที่สุดแล้วกัน โอเคฮะ วันนี้ผมก็จะเอาหุ่นคอต่ำไปลุยนะครับผมดูซิว่ามันจะมีหุ่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง โอเค อยากรู้ว่าเป็นหุ่นตัวอะไรก็ไปชมพร้อมกับผมเลยนะครับผม ไปกันเลยโอเคครับมาเราก็มาอยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะเอาไปเลยนะผมเจ้ากาซาดีนะฮะแหมชื่ออย่างเท่ <laughs> ดูซิว่ามันจะเก่งตามชื่อหรือเปล่าเนาะ ก็สภาพทีมตอนนี้ก็จะมีหุ่นสีฟ้า4ตัวนะฮะ แดง1เหลือง1นะครับผม หุ่นแดงเราก็จะเป็นแบ็คไรเดอร์นะฮะ หุ่นเหลืองเราก็จะเป็น กิลก๊อกเจนะผมแหมชื่อแปลกๆฮะ โอ้โหกิลก๊อกนี่มันมีหลายรุ่นจัง <laughs> เราก็ไปเลยฮะ กาซาดีผม ก็เป็นหุ่นสีฟ้าคอ450 นะฮะ รอบนี้ผมจะเอาหุ่นคอต่ำมาเล่นซะหน่อย คือไม่เล่นนานเดี๋ยวฝีมือตกนะฮะ <laughs> หุ่นฟ้าเราก็มีจิมสปาร์ตัน RG ครับผม แล้วก็อีฟิตเจเกอร์เหรอ แล้วก็มีผมเป็นกาซ่าดีนะฮะ แล้วก็เป็นอีฟิตเจเกอร์อีกเครื่องหนึ่งฮะ ดูซิว่ารอบนี้เพื่อนเราจะ work หรือเปล่าเนาะ ก่อนอื่นต้องรอเพื่อนเรากดก่อนนะฮะ <laughs> ตอนนี้เหลือฝั่งตรงข้ามกับฝั่งเราอย่างละหนึ่งคนแล้วผมที่ยังไม่กดนะฮะ ก็ถ้าถามว่าเจ้ากาซ่าดีเนี่ยเป็นหุ่นสายอะไรก็เป็นหุ่นสีฟ้าสาย support นะครับผมเพราะว่าปืนมันค่อนข้างจะแรงนะแต่ทีนี้ว่าหุ่นมันไม่ได้หนามากนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังระวังนิดนึง ไปเล่นเป็น support ดีกว่าครับเพราะว่าปืนมันสามารถยิงไกลได้อยู่นะแล้วยิงโดนทีนี่ก็ขำไม่ออกเหมือนกันนะแรงอยู่เหมือนกันก็อารมณ์กึ่งๆ sniper เลยฮะแต่นี้ว่ามันก็น่าจะสู้ประชิดได้อยู่มั้งผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน <laughs> จะ work หรือเปล่าแต่อย่าไปสู้เลย โอเคมาเลยเจ้ากาซ่าดีของฉัน นี่ชื่อหุ่นอย่างเท่เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมเห็นอะไรแปลกๆหัวหายปะอ๋อไม่หาย ตกใจนึกว่าหัวหายโอ้ตัวกับหัวมันอยู่ติดๆกันนึกว่าหัวหาย <laughs> โอเคไปกันเลย มาไปเลยเจ้ากาซาดี โอเคฮะ เราก็ชาร์จปืนเลยครับผม ก่อกลุ่มกันไว้นะฮะเป็นการดีครับผม แล้วทำไมเพื่อนเรา เจ้าเยเกอร์มันไอ้นี่มันไม่มีเนี่ยมันตูดเอ้ยขามันหายไปไหนวะ <laughs> ยึดจุดก่อนครับ ยึดจุดเกิดนะฮะรอ standby ขึ้นหุ่นครับผม โอเคเรียบร้อยผมขึ้นหุ่นฮะ มาพร้อมนะครับผมปืนบ้องข้าวหลามนะ มันถือแบบโอ้โหบ้องใหญ่ๆ รอ support ครับผม ก็ยิงติดตึกไม่ไรฮะชาร์จใหม่ครับผม ยิงฮะนี่โดนจุกละสี่จุก เฮ้ยใครเข้ามา โอ้ย ไหนมีคนแอบหลอยเราฮะ ลุมเพื่อนลุม ยิงฮะจรวดพ่อผม ตอนนี้จรวดผม cooldown อยู่ครับ ยิงฮะยิงเข้าไปเรียบร้อยผม stun ฮะ
Nope.
ยิงครับนี่ครับโดนเต็มๆรอครับผมชาร์จปืนฮะรอ ปืนมัน overheat นานอยู่ครับ ยิงครับไอ้ติดโล่ไม่ไรฮะ เฮ้ยมีคนแอบโอ้ย แหมมีคนแอบหลอยฮะเอา
Nope.
โอ้โห ตรงนี้ผมโดนลุมไหมเนี่ยไปแล้วฮะตรงนี้เรายิงได้อยู่ครับ ยิงครับเอ้าโอ้โห แหมเขาไอ้นี่พอดียิงฮะจรวด ชาร์จปืนฮะ
Help me! Help!
เอาเพื่อนเราโดนเคาน์เตอร์ครับผมเดี๋ยวผมรอครับ ยิงครับนี่ไง ช่วยเพื่อนได้อยู่นะ ยิงฮะจรวดนี่ครับจรวดโอ้โหโดนนิดหน่อยครับ เราเป็นหุ่นสาย support ครับผมเดี๋ยวเราไปช่วยหมายเลข2ฮะหมายเลข2เราจะโดนลุมเอา เรียบร้อยฮะ เพื่อนเราก็แตกเหมือนกันยิงครับโดนอยู่โอ้แต่ไม่เฮ้ย เฮ้ยยิงหลบ
Oh, hell no! お前はもう死んでいる。
เฮ้ย โดน แย่แล้วเพื่อนช่วยด้วย เออไม่ละเจ้ากาซาดีอยู่ฉัน แต่ก็ได้อยู่แล้วฝั่งนู้นก็เจ็บอยู่เหมือนกัน <laughs> คือตัวกาซาดีเนี่ยมันสู้ประชิดไม่ค่อยเก่งนะครับเพราะนั้นอย่าไปหาสู้ครับผมมันเป็นหุ่นสีฟ้าสาย support นะฮะแต่เรียบร้อยแล้วมาแบบนั้นก็แตกสิครับเอ้ยอย่างหนึ่งเราเป็นหุ่นฟ้าแล้วเนี่ยไม่ใช่หุ่นเหลือง ไอ้ที่มาฆ่าแล้วผมเนี่ยมันหุ่นแดงใช่ไหม <laughs> ลืมดูชื่อ แต่ไม่เป็นไรฮะเราก็เกิดครับผม <laughs> ก็ดีละเอาให้เขาคิดว่าเราเป็นหุ่นเหลืองแหละ <laughs> คือมัน damage มันไม่แรงเท่ากับโดนยิงฟันหรือยิงหรือฟันหุ่นเหลืองไง ชาร์จปืนเตรียมไว้ผม ตามไป support เพื่อนหน่อยฮะอุ้ยหลังเข้า มันมีตัวแอบหลอยอยู่ฮะ ชาร์จปืนนะผม ยิงฮะ นี่ครับผมเจ็บมากครับผม ยิงฮะเรียบร้อยแตกครับผม ยิงจรวดไปฮะ โดนอยู่แต่น่าจะเข้ามาเยอะหลังเข้าฮะช่วยเพื่อนหน่อย ยิงครับ นี่ครับเจ็บ จรวดเรา cooldown อยู่ฮะ แย่แล้วครับผมตอนนี้โอ้ยเพื่อนยิงโอ้โหโดนเต็มๆเลยโอ้โหเพื่อน หลบหน่อยฮะ โอ้เพื่อนเองยิงโดนฉันเต็มๆเลยนะ ยิงครับนี่ไงเจ็บอยู่ ถ้าเราชาร์จปืนแล้วยิงโดนนะผมพูดเลยฮะว่าฝั่งข้ามเจ็บ ยิงครับ เอ้าแต่กดเคาน์เตอร์พอดี ยิงฮะยิงเข้าไปจรวดเรา cooldown อยู่ครับตอนนี้แอบก่อนครับ
Nope.
ไว้หัว stealth ยิงครับนี่ครับผมเจ็บ เจ็บผม ยิงไปให้จรวด ยิงครับ เพื่อนรีบมาช่วยหน่อยเอ้าขาแตกครับผม ยิงอีกครับโอ้ยติดโล่โอ้โห เรียบร้อยแตกครับผมแหมปืนเรายิงแรงจัด <laughs> โดนทีขาแตก ยิงฮะ เฮ้ยเอาแตกพอดีเหรอโอ้ไม่นะ โหลดครับผม โหลดปืนฮะโหลดปืน ยิงครับโดนอยู่ รอปืน overheat หาย overheat ก่อนครับยิงครับเรียบร้อยผมแตกฮะ อยากได้อยู่ครับตอนนี้สกอร์นำค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ปืนเรา overheat อยู่ครับ ตอนนี้เรารอซับเพื่อนอย่างห่างๆอย่างห่วงๆนะเพราะว่าหุ่นเรามันสู้ประชิดได้ห่วยแตกอยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> อย่าไปหาสู้เลยครับ ชาร์จปืนฮะตอนนี้โอ้สกอร์นำค่อนข้างเยอะเลยเดียวนะครับผม เอาไงเนี้ยแนวหลังเราสู้อยู่นะฮะต้องไปตามไป support ครับผม ไงดีเพื่อนโอเคได้อยู่ฮะแนวหลังเรา เฮ้ยมีคนเกิด ยิงขาผมนี่ไงขาเจ็บครับ ชาร์จปืนฮะชาร์จปืนรอแป๊บหนึ่งฮะ รอแป๊บหนึ่ง ขาแตกนี่ไงจุก อ้อ กี้หลบนิดนึง ชาร์จปืนครับโอ้เจอพลังปืน GAZA D ไปยิงขายิงขา กี้หลบเร็วกี้หลบเร็วโอ้เจ็บ เดี๋ยวนะไอพ่อหนุ่มที่มายิงเองที่มายิงฉันมาเนี่ยเอาไปเลย
Nope.
นี่ไง <laughs> เอาคืนไปครับผม ตอนนี้เหมือนว่าถอยก่อนนะครับ
Nope.
อุ้ยมีคนยิงเรามาด้วยถอยแป๊บหนึ่งฮะ โอเคเรารอซุ่มอยู่ไกลๆนะผม ชาร์จปืนครับผมรอหลอยนะฮะ เราเป็นไอ้ขี้หลอยครับผม <laughs> รอแป๊บหนึ่งพ่อหนุ่ม
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยโดนเลย ยิงได้อยู่เหมือนกัน <laughs> โอ้ ฟันมาถึงพุ่งมาฟันเลยโอ้โหโคตรสวย อ๋อเจ้านี่เป็นหุ่นแดงนะเจ้ากันดั้มพิกซี่นะฮะ เอาละฮะยังได้อยู่ครับผมสกอร์ยังนำอยู่พอสมควรนะฮะ ตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่ 14,000 ผมศัตรูอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะฮะก็นำค่อนข้างจะห่างเลยเดียวแต่ก็อย่าประมาทครับผมเหลืออีก1 นาทีสุดท้ายนะฮะ เราก็เล่น safe ๆหน่อยครับผมรอ support เพื่อนนะฮะ ด้วยอาศัยความที่ปืนเราแรงนะผม ช้าครับผม เหมือนว่าเขาเปิดโหมดครับผมเปิดโหมดฮาร์เดสเรียบร้อย มีศัตรูแอบอยู่ตรงมุมตึกนะฮะ ครับยิงครับผมนี่ไงโดนไปเจ็บละสิ
Nope.
ยิงฮะนี่เจ็บ แอบครับผม เอาเพื่อนเราฟันได้อยู่ฮะ เอาเพื่อนเราขาแตก เบอร์เราโอเวอร์ฮีครับจรวดก็หมดเหมือนกัน ตอนนี้เราก็อันนี้ครับผมรอปืนหา overheat ครับเดี๋ยวไปยิงต่อ รับรองเองโดนแน่ชาร์จปืนครับ ยิงครับนี่ไงเจ็บครับผม โอ้ โดนเต็มๆเลยขาผมเนี่ย ยิงฮะยิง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 เอาขาแตกครับผมมีคนขาแตกฮะ
Bruh.
ชาร์จปืนครับผม ยิงครับเรียบร้อยฮะแตกแต่ปืนเราก็จะติด overheat แล้วเนี่ยเอาไปเล่นไป ชาร์จครับผมอีกนัดหนึ่งเรียบร้อยฮะได้มาอีกตัวหนึ่งจรวดเอ้ยไม่ทันโอ้โห แหมเมื่อกี้ผมได้กดเคาน์เตอร์สวน <laughs> ลืม <laughs> แต่ก็อย่าประมาทดีว่าอย่าเสี่ยงดีกว่าเดี๋ยวตายเอานี่ได้อยู่เจ้ากาซาดีของเรา เป็นไงล่ะโอ้เราก็ได้ assist มาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะทำไปเล่นไป รอบนี้ผมก็ support เพื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพโอ้โหปืนยิงทีนี่น่ายุ่อะผมพูดเลย <laughs> ขอดูสกอร์หน่อยโอ้ยอยู่ที่2เว้ย ได้อยู่ฮะ <laughs> ผมได้ assist score ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะยิงไปก็ไม่น้อยนะฮะ 96,000 โอเคครับผมสนุกกันหรือเปล่าฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ และแน่นอนเลยว่าใครมีข้อคิดเห็นก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็เอาไปปรับปรุงนะฮะก็เป็นหุ่นที่ค่อนข้างจะได้สนุกอยู่ก็ลองไปหามาเล่นกันดูนะครับผมโอเควันนี้ก็ไว้ที่นี่กันฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับผมแล้วก็ขอคนละหนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะผมหาค่อยขอไปก่อนนะครับผมไปนะครับสวัสดีครับ